นี่มาแล้วของที่ทำให้เล่นง่าย
Taser gun ว่ะ taser stun gun ว่าระยะขนาดไหนวะ
เป็นปืนนะ
ของจริงคือ 5 เมตร
ก็คือเป็นปืนอะไอ้เหี้ยนี่เป็นปืนอะแล้วแบบ
ของจริงคือ 5 เมตร
ไอ้สัตว์
ยิงแล้ว stun อะ
อ๋อ
ปืนไฟฟ้า
ของ
ไฟฟ้า ปืนช็อตไฟฟ้าที่ตำรวจใช้อะ
เย็ดเก
แต่บางคนแม่งช็อตไม่ล้มนุ้ย
้
ใช่ใช่อันนั้นแบบนานๆที
นะบรีฟนะครับ คุณได้ช่วยหลายชีวิตในคืนนี้นะครับ ไม่คิดอย่างนั้นเหรอ I been talking direct ฉันจะไปคุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับการโปรโมทนะครับ พวกคุณทั้งสอง
เยสลีออนกับเวสเกอร์ว่ะ
แล้วก็ขอเวลาให้
เอสเกอร์คนดำ
wait to hear back from him ขอเวลาฉัน
ลีออนกับเวส
โอ้โหแม่ง90จริง
รอการตอบรับจากเขาก่อนนะครับ Keep on the low of the wire ไม่นานหรอก By the way, could you the favor of me check out the undercover officer คืออะไรวะ ให้ไปที่ชิกกี้เอ็กเพรสนะครับ restaurant นะครับ ในนี้นะครับมี suspect กับผู้ต้องสงสัยทั้งหมด 9 คน civilian 4 คนนะครับ แล้วก็ fake civilian อีก 1 คนนะครับ ความยากอยู่ที่ระดับ 4 นะครับ แต่ระดับ 3.5 แล้วก็ตายเป็นว่าเล่นในนะเฮีย มาแล้วว่า stun gun ออกเป็น option เสริมเหรอวะ
มาแล้วแม็กจ้า
มาว่ะ flashbang นี่ของสำคัญในสัตว์ taser gun ต้องมา
ต้องเอาที่ไขประตูไปเผื่อ
โอเค เราจะปลดช่องที่
ไม่ได้เอาที่ไขประตูไป
4ยังไงวะ
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลด
พร้อมนะ มาแล้วว่ะ Journalist นะครับ ระเบิดอย่างนั้นเหรอ
นักข่าว
At the
ที่พิมโรสมู ฟี่สตูดิโอเหรอ
Primrose Movie Studio มีระเบิดที่นั่นอย่างนั้นเหรอ That insane
มันบ้าไปแล้ว ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
Yes ใช่ อ๋อ นี่มัน อ๋อ ที่เราทำคือย้อนอดีตของลิกเหรอวะ
ใช่ก็ลิกมาเล่าลิกตอนแก่มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
Yes แล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น พวกเราก็ได้เลื่อนขั้นนะครับ higher up ใช่เอ้ยไม่ใช่ พวกเบื้องบนนะครับ told us to keep the silence about the night นะครับ คือเบื้องบนสั่งให้หุบปากหรือให้ เก็บความลับนะครับเกี่ยวกับเรื่องในคืนนั้น
โดนสั่งปิดปากโดยการอัพยศ
เอ เอ
เอ้ยไม่ได้อัพยศดิมันบอกว่าไอ้เบื้องบนสั่งปิดปากเฉย
higher up หมายถึงเบื้องบนเว้ย สั่งให้เงียบ It same
ดูเหมือนว่ามันเป็นเวลาประหลาดประหลาดนะ
why
แบบมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดช่วงนั้น
แต่ เมื่อยองมองย้อนกลับไปนะครับ ทุกอย่างมันก็
แต่ว่า
make sense นะครับ
ใช่ตอนนู้นมันรู้สึกประหลาดแต่ตอนนี้รู้สึกแบบ make sense ไปหมด
คุณหมายความว่ายังไงงั้นเหรอ คุณก็เห็นนี่
เดี๋ยวคุณก็รู้เดี๋ยวคุณก็รู้
อ๋อ you will see นึกว่าคุณก็รู้นี่ Now we are spend a few days try to make sense นะครับ มันต้องใช้พวกเราใช้เวลาอยู่ไม่กี่วันเพื่อพยายามที่จะประกอบเรื่องให้เรื่องราวให้ลงล็อกนะครับ
ใช้เวลา
World Celebration แต่ว่า all our lead นะครับ ผู้นำของเราหรือก็หัวหน้าของเรานะครับ พยายามปกปิดนะครับ แล้วก็ให้พวกเราอะไรนะ end up right where we start นะครับ เปลี่ยนงานหรือว่าไงวะ
ฮะบัตรออลีด
end up the right where we start นะครับ พยายามสั่งเราหยุดเมื่อเราจะเริ่มเหรอหรือว่าไง
ไม่เหมือนกับว่าพอสืบไปเรื่อยๆแล้วมันก็กลับมาจุดเริ่มต้นอ่ะวนเป็นวงกลมอ่ะออกไม่ได้อะแบบไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นไงต่อ
อ๋อ อ๋อ วนลูป ไม่มีใครรู้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ Stone and Robert Shipment นะครับ แล้วก็not even the company
ไม่แม้แต่ตัว company เองไม่แม้แต่บริษัทเองไอ
ก็ยังไม่รู้
Stone and Robert Shipment ก็ไม่รู้
เออ แล้วไม่นานหลังจากนั้นเราเวลนัดเก่าวะ for full investigation move on ช่างมันเหี้ยข้ามเลย until one day แล้ววันหนึ่งนะครับ September 8นะครับ1998 ตอนบ่าย 2นะครับปล้นธนาคารงั้นเหรอ
ไม่ธนาคาร ปล้นร้านอาหาร
อ๋อ
The Dinner
ไม่ robbery เออโจรปล้น
ที่ broad ไม่ที่ broad daylight ไม่ได้ปล้นที่ปล้นอะไรวะ at the dinner
ไม่ robbery อะนะ ไม่ได้แปลว่าปล้นเหรอวะ
อืม ก็ปล้นไงก็แค่ปล้นแต่ไม่ใช่ปล้นธนาคารไม่จำเป็นต้องปล้นธนาคารปล้นอะไรก็ได้
อ๋อ
robbery
มาฮะพระเจ้า พวกมันช่างบ้าบ้าและโง่จริงๆเลย Don't get cookie ไอ้เหี้ยอย่ากินคุกกี้นะ
Cocky cocky ไอ้สัตว์จริงๆ cock แปลว่าโคยเลย ตอน get cocky อย่าได้ใจไป
ไอ้เหี้ยไอ้หนู เดฟเขาพวกนั้นอาจจะดูโง่แต่make them all time อะไรนะ but that make them แต่ก็ทำให้พวกเขาอยู่ในอันตรายเหรอ more dangerous
ไม่ทำให้มันยิ่งอันตรายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันโง่ไง
อ๋อทำอะไรก็ไม่คิดนะโอเค come on let's get to do it ไอ้หนูงั้นเหรอ ฉันว่าฉันมีอายุแล้วนะเฮียไม่พอใจที่โดนดาว
เราอายุเท่ากันนะ ไอ้เหี้ยอายุเท่ากันแต่เรียกไอ้หนูไอ้สัตว์
คนนับ
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ที่อายุงานเว้ย
เดี๋ยวนะ มัน
ที่ร้านอาหาร
อันนี้คือกว้างขนาดนี้เหรอหรือว่าข้างนอกไม่นับวะ เดี๋ยวนะ
มันมีทางเข้าตรงไหนบ้างวะ
stun gun นี่ใช้ได้กี่อัน ได้เรื่อยๆใช่ป่ะ
สามนัด
เราไว้เฮียซองซองซอง แต่มุมนี้มองยากอะ มีหนึ่งคน
หนึ่ง
เว้ยเหอะไอ้เหี้ย
คนเดียว มึงเอาสตันวิ่งเข้าไปยิงอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ งานดี
โอมเล่นอะไรกันดีโล
เคลียร์ห้องนี้ก่อนเลยแล้วกัน
นั่นดิ
มีว่ะ
เล่นอะไรดีวะ
หนึ่งเหมือนเดิม
นี่ แบบโอเค
easy ไง
เออ
พอมี taser กันแล้วแม่ง easy สัส
แต่ว่ามันได้แค่3นัดเดียวเหี้ย ไม่เห็นนะ มีหนึ่ง
หนึ่ง เดี๋ยวกูเข้าเอง
ว่าใช้พวก flashbang ง่ายกว่ามั้ง อ่ะ
ขายทีเลย
โอเคให้ใครโอเค วัวไว้ไหนวะโอเค เหี้ยดังขนาดนี้ เย็ดเกสตาร์ทการที่ปืนหล่นเลยเหี้ย โคตรรุนแรง ปอมยิงไว้ก่อนเลยแล้วกัน มีหนึ่ง สองใช่ป่าวะ
หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวกูอันนี้เองก็ได้
ไอ้เหี้ยล็อกอีกแล้ว บ้านนี้แม่งล็อกทุกจุดเลยเหรอวะไอ้สัส เย็ดเก มาแบบเหนือ มี เดี๋ยวเปิดแล้วมึงวิ่งเข้าไปต่อย
เดี๋ยว
พร้อมนะ เปิด
เปิด
เออ ไอ้เหี้ย ระวังเฟกซีเวียน เดี๋ยวกูปา flashbang เข้าไปเลยดีกว่า
เนี่ยไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่เผื่อมันเป็นเฟกไง
ห้ องมันแคบเองไอ้เหี้ยไปใช้กับห้องกว้างเดี๋ยวว่า flashbang อ่ะ
โอเคแล้วแต่ ไอ้เหี้ย ฉันไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
I know nothing ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น
คำพูดนี้คลาสสิกมากเลย
ไอ้เหี้ยมึงจะดูห้องไหนอะ ไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไว้ค่อยมาเปิดดูเพื่อมีหลักฐาน
อ๋อห้องแม่งต่อกันด้วยสัตว์ นี่กูดูได้แค่เนี้ยกูดูได้แค่90อ่ะในมุมดูไม่ได้
มันเปิดจากตรงนี้เลยแล้วกัน
ไม่มี นี่ออกข้างนอก
โอเคหลักฐานก็ไม่มีด้วย
นี่เคลียร์ยังวะห้องนี้
ไอ้ห้องนี้ ยังมั้งประตูยังไม่เปิดเลย มีไม่รู้เฟกไหมเดี๋ยวกูเปิด เหี้ย เด็ดเค
ไอโอไอมอดบ้านนี่มีปืนแจมด้วยวะ
เหรอ
เออแบบยิงๆอยู่แล้วปืนแจมมันจะขึ้นคำว่าแจม
jamming
แล้วทหารมันก็จะ fix jam สักพักหนึ่งแล้วก็ซ่อมได้
อืม
เดี๋ยวรอ flashbang เลย
นี่มึงต้องปาฮอลึกอะ สวย มีปืนล่วงด้วยว่ะ
กูว่าเนี่ย fake civilian ไอสัตว์ ไอคนเนี้ยไอคนกลางฮอเนี่ยไอสัตว์ Taser พร้อม
ด้านซ้ายกูมองไม่เห็นนะตรงตู้ไอเนี้ยตู้เสื้อผ้า
เปิดยิง stun ก่อนหนึ่ง โอเคไป
มีอีก
นี่เห็น งานดีงานดี ระวังส่องก่อนเลยเพื่อน เดี๋ยวกูเปิดมึงวิ่ง พร้อมนะเข้า
อืม
ต่อยก่อนเลยหนึ่งที <laughs> คุยกับกับปั้นกูก่อน
กูไม่รู้แหละ เออกูไม่รู้แหละมึงเป็นคนธรรมดาหรือมึงเป็นใคร
กูว่าไอ้ที่ drop ปืนน่ะมันคือ fake civilian เว้ยตรงฮอกลางอ่ะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เนี่ยคนเนี้ย น่าจะเป็น fake เว้ยว่ามีปืน drop ไปสัตว์ น่าจะครบแล้ว
หาหลักฐาน
น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดนั่นมันต้องเป็นขึ้นวงเหลืองๆอะถ้าเราอยู่ใกล้ๆอะ เย็ดเคงานดีว่ะรอบเนี้ย
น่าจะหมดแล้วมั้ง
โอ้เอลบว่ะ
เอลบว่ะ
เย็ดเค
นี่ขนาดไม่มี penalty เลยนะเว้ย
เอมันต้องทำยังไงวะ
อ๋อแต่ไม่ได้มันไม่ได้ time bonus เปล่ามันมี time bonus ด้วยเราไม่เคยได้เลย
อ๋อเหี้ยเราใช่ทำโบนัส มึงต้องเคลียร์ไวขนาดไหนวะอย่าขยับ เดนนี่แกมาทำอะไรที่นี่ เอาชีวิตรอด ผู้รอดหรือว่าผู้รอดชีวิตวะ surviving
พยายามมาเอาชีวิตรอดมีไอ้เหี้ยที่ไหนไม่รู้แม่งไล่กูมาหลายวันไล่สัตว์ ไล่กูมาทั้งวันแล้ว
เออ ฉันซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ฉันรู้จักกับเจ้าของแต่พวกมันก็สุดท้ายก็มาเจอฉันอยู่ดี เดี๋ยวนะ แกรู้จักกับมันงั้นเหรอลิก ก็ใช่ เขาอยู่ในฉันจับตาดูเขามา ที่บน street ใช่ไหมวะฮีไมอ๋อเป็นสาย
เออเป็นสาย
มีรู้จักกันนิดหน่อย แล้วก็ เป็นอยู่ข้างเดียวกับเรานะครับฉันเชื่อเขา แล้วก็ เขาก็เชื่อฉันนะ
เชื่อเขาเขาเชื่อฉันนั่น แหละ
That all มีแค่นั้นแหละ Why don't you just go to cop ทำไมไม่ไปเป็นตำรวจเลยล่ะ เอ้ยไปหาตำรวจไอ้หนู ฉันและกับตำรวจเนี่ยพวกเราไม่ค่อยกินเส้นกัน อย่างนั้นเหรอ ก็เข้าใจแล้ว มาแล้วอ่ะวอมาแล้ว นี่คือกำลังเสริม Please come เรียกกำลังเสริมหรือว่าไงว่านี่กำลังเสริมเหรอ Please come in over we got an assault progress นะครับ
มีคนขอเรียกกำลังเสริม มีการโจมตีเกิดขึ้นที่
หมอคลินิก
Morgan Medical Center
คลินิกมอร์แกนนะครับ จบกัน over Morgan Medical เหรอ ไม่ใช่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในสเตนิสงั้นเหรอ
ที่เราเอา
ฉัน
น่ะสตาร์นิสไปเก็บไว้ ไปรักษาตัวอยู่
อ๋อ
ไอคนที่ลงหนังอ่ะ
อ๋อ เอา movie guy shit เดนี่ อะไร you stay put until backup อะไร ซ่อนตัวอยู่ในที่จนกว่ากำลังเสริมจะมา ไม่ต้องห่วง ฉันสัญญา จอห์นเด็ดเราต้องไปได้แล้ว ฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ กูว่าไอเรนนี่เดี๋ยวก็โดนเก็บไอ้สัตว์